ถึงเวลาใส่ชุดของนายแล้ว อืม ชุดนี้ก็เจ๋งนะ มันเหมือนมีเสียงอะไรบางอย่าง จ๊ะเอ๋ ใครวะอ๋อ อยากโดนไหม เอ๊ะอะไรอะ เดี๋ยวฉันจะไปบุกก่อนแล้วกัน ผมคิดว่าผมคิดว่าอันนั้นมันน่าจะ ทำอะไรกับเราได้นะ มันมีอาวุธติดอยู่ต้องเอามาติดพวกเรา ใช่แล้วฉันคิดแบบนั้น แต่ว่ามันต้องใช้เหล็กนะแต่เหล็กมันไม่มีแถวเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมานะจะไปหาเหล็กก่อนไปละ เด้อเด้อเด้อ ถ้าไม่เจอไหนว่าเหล็ก เดี๋ยวใครวะนั่นอะอ้าวดีแมว แล้ว มองหน้าทำไม โอ้แค่เหยียบรอบเดียวก็หัวหลุดเลยเหรอ หายตัว แมวหายตัว รู้ปืนนี้มันทำอะไรได้ วันนี้ทำอะไรได้โอ้ปืนเลเซอร์ ฉัน คิดว่าเขาน่าจะหาเจอแล้วมั้ง โอ้ตัวอันนี้ก็มีเหล็กนะ แต่ว่ามันจะพอเหรอ เดี๋ยวมาฉันไปหยิบ ตัดเลยชิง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 ตัดตัดตัด อืม ไอ้ปืนสองกระบอกนี้มันทำอะไรได้ก็ไม่รู้ วางไว้ก่อนแต่ว่าฉันได้ ลองคิด อืมอันนี้มันน่าจะทำอะไรได้สักอย่างนะ ว้าว ตรวจสอบได้ว่าไอ้อันนี้มันรีโมท มันสามารถปิดพวกทีวีแมนได้ แต่ว่ามันปิดได้แค่สามรอบเอง โอ้อันนี้ก็ดีหน่อย ว่าทำไม ว่าไงนะ อันตรายมาก ปาทิ้งเถอะ แล้ว ตอบแป๊บนะ นี่มันรีโมทผสมโทรศัพท์ ไม่รู้อะ โอ้ยดี ระบบอะไรอ่า ช่วย งั้นเราไปรอเบากัน งั้นงั้นเราไปรอฮิริโตะกัน เราจะ เดี๋ยวค่อยตามไป รับรองว่ามันจะไม่มีสิ่งนั้นเกิดขึ้นนะ โอ้ ฉัน รู้สึก เห็นอนาคตเลยว่า ตอนนี้เบามันกำลังจะมาเอาคืนฉันซะ แต่ว่ามันจะไม่ง่ายหน่อย หวัดดีเฟสไม่ต้องมาพูด ตายไปซะแก ไป เฮ้ยอะไรอ่ะ หันมาจะเตรียมแผนมาดีนะ โอ้และอันนี้จะขอนะ ไปละ เอ๊ะเกิดอะไรขึ้น เอาสิไฟไปค่ะฉัน ฆ่าเพื่อนตัวเองซะ เงียบมากเลย เบาโด โทรศัพท์ที่ฉัน เยี่ยมมากเลยบ้าว ตอนนี้ ตอนนี้ฉันก็ได้พวกเพิ่มแล้ว มันน่าจะ เอาไว้ต่อดี ทำไมนายทำอย่างนี้เปล่า โอ๊ะ โอ๊ะ ไปได้แล้วอย่างนี้ โอ้ สวัสดี อาวุธฉัน ชุบชุบ อันนี้ก็อีกคน ทำไมทำอย่างนี้ เฮ้ยนี่มันอะไร ว้าว จะไปด้วยเหรอ ฟัก ใครพูดอะ เฮ้ยอะไร เอ้ย เพื่อนเราครับ ฉัน เออ เออ ฉันว่าพวกเรากลับกันดีกว่า แกคิดว่า แกจะทรยศฉันเหรอ ฆ่าเพื่อนฉัน